พรุ่งนี้เช้าเราจะได้ออกแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนเดินทางกลับบ้านกัน บรรยากาศได้แต่มองเนาะ บายบายพัทยาวันนี้
มาผ่านพัทยา มารับ พัทยา
นี่ค่ะ คือรถที่พาเราเดินทางกลับบ้านเนาะส่งหลายจังหวัดเลย ปลายทางอยู่ที่จังหวัดสุดท้ายยโสธรค่ะ สบายแอร์เย็นฉ่ำเลย ซิกเซอร์ โซเลโทบิก สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งได้มี โอกาสเฮ็ดคลิปจ้ามาฮอดบ้าน ได้หลายมื้อแล้ว นะจ๊ะเนาะ มาชมบรรยากาศบ้านนอกกันนะคะ จ้า โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้อง หัวก็งอก บรรยากาศบ้านนอกค่ะ อันนี้บ้านคุณยายนะคะ บ้านคุณยายกำลังสร้างยังไม่เสร็จค่ะ ช่างกำลังสร้างใหม่อยู่ อันนี้บ้านของป้าเองจ้าน้อยๆออโตะอันนี้จ้า จะได้กลับมาอยู่กะว่าสิกลับมาอยู่ ไทยจัก5 เดือนจ้าแล้วไปอยู่ฝรั่งเศสจัก7 เดือนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าความเป็นไปได้ดอกว่า แต่ว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าสิจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ มาอยู่ได้ก็มา แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ด้นอยู่จ้ะ สามียังไม่ได้ตามมา มาดูแลคุณยายป่วยอยู่นะคะ อันนี้คุณตา อันนี้กระต๊อบน้อยคุณตานะคะ ปลูกกัน แล้วปลูกต้นดอกไม้ไว้เต็มหน้าบ้านเลยเลี้ยงงัวตาเลี้ยงงัว นอนเปลสบายใจ งัวตากะบ่มีหลายดอกจ้ะงัวสองโตอีกต้นหนึ่งไปไหนบุนี่ พองัวตัวนี้มันเป็นหยังพอมันคือ เป็นจังซี่ ฮะ พันซาเลว่าซั่น ซาโลเล่บ่ มากะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพิ่นบ่ทันเฮ็ดหยังแล้วมันร้อนแรงแหมเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ร้อนจะเป็นลมจะเป็นแล้ง บักม่วง บักม่วงก็ออกจริงๆแหละมันดกอยู่บัดที่นี่มันอันพอพายุเนาะจ้ะกลางคืนน่ะกลางคืนฝนสิตกพายุมันก็หล่นหมดนี่น่ะบ่ทันได้แก่ปานใด หล่นหมด อันนี้คือไถดะจ้ะไถดะ ไถนาฮุด เตรียมตัวหว่านข้าว หน้าไก่บ้านเนี่ยบ่แม่นหน้าเจ้าของดอกจ้ะหน้าผู้อื่น <laughs> หน้าเจ้าของใกล้บ้านคัก ท้องทุ่งสมัยนี้ไม่มีต้นไม้เลยเขาตัดถิ่มหมดสมัยก่อนเนาะต้นไม้หลายๆ อันนี้ก็หลานชายนอนเปลหลานชายมาช่วยดูแลคุณยาย หลานชายสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับผู้ชมหน่อย ให้หน้าหน่อยสิ อ้าวพัสดุอะไรอ่ะ โอ้ ก็แล้วทำไมเขาบอกว่าทองเย็น ก็นี่มันของนันทนัททำไมถึงถามว่าทองเย็นที่นี่เหรอครับว่ามันก็ถามอักษรเกม มันคือโทษถามป่าว่าทองเย็นโอ้ดีเด้ นี่วันๆก็นั่งสั่งเคอรี่นี่แหละค่ะเคอรี่เคอรี่ ถ้ารับได้พัสดุ แกไปก่อไฟให้ป้าวะ ไก่ส้นตา ก็เต้าบ้านเฮาเด้บ่มีเต้าบ่อยู่พุ่น นี่ค่ะ คุณยายป่วยนะคะ มื้ออื่นสิไปหาหมอจ้ะ มื้ออื่นเช้าไปหาหมอ แต่ว่าเฮาก็ไปนำบ่ได้เนาะ เพิ่นอันมาบ้านเฮาเพิ่นก็ให้กักโตอีก 14 มื้อ อ่ะ กักไป กักสนั่นหวั่นไหว อันนี้คือหลังบ้าน